ครับนะครับ
อะไรเบ
ส่วนตัวครับนะลองดูก็ได้ครับ
มาแล้วปูจ๋าชุดโกโกวาที่ปูอยากได้
มันมีอีกอันนึงแต่ว่ามันในนี่ไม่ได้นี่ <laughs> เฮ้ยทำอะไรกันอ่ะ
อยู่ตกปลาครับนะ
ขอให้โชคดีกับ200,000ที่มึงเหลืออยู่นะ เหลือ200,000ไอ้เหี้ยให้แม่งเหลือ200,000ไป
นะครับ ถือว่าผมขอแล้วกันครับนะ
ขออะไรอ่ะขออะไรอ่ะ
ไอ คลิปโกโกวาช่วยได้ไหมครับนะ
ช่วยได้ไงอ่ะ เอางี้แล้วกันมึงใส่เสื้อแล้วมึงเต้นมาให้ดูหน่อย กูไม่รู้ว่าจะเผยแพร่ได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไอ้คลิปนั้นนะ
สวัสดีครับนะ
อ๋อนี่คือใส่เสื้อใช่ไหมครับนะใส่เสื้อใช่ไหมครับ
สวัสดีบอ
ครับ
ใส่เสื้อเต้นใส่เสื้อเต้นมาส่งมา
พาน้องเสื้อสภาน้อง
สวัสดีครับทุกคนพี่ไห่ทำอะไรอ่ะ
มาไวครับ มาไวครับเดี๋ยวพอดีวันนี้น้องจะมา
อยู่ตกปลากันหมดเลย
วันนี้น้องจะมาหาครับ
ใจ ทำใจอยู่
วัน
มึง
ดีสุนต่านครับ
ดูเงินในตู้ดิ
เดี๋ยวไปหาหมอมาเดี๋ยวรายงานให้ฟังโอเค
ทำไมอ่ะ
ดู
ครับ
ในตู้ก่อน
มึงดูมึงดูมึงไม่ต้องถามเยอะมึงไปดู
วันนี้ขนมครับเมนี่นอนยังไม่ทราบเลยครับผม
ดูเลยมึงรู้เลยว่ากูทำทำไม
บอกไม่รู้บอกไม่เกี่ยว
พี่จิทำอะไรอ่ะ
ดู
พี่จิไม่เข้าป่ะ จิ
บอกไม่เกี่ยวครับพี่ไห่
ไอเจมึงได้ยินกูปะเนี่ย ไอสัตว์ กูว่าแล้วต้องมี
แล้วมันไปไหนอ่ะพี่ไห่
ทำใจไง
สั่งชุดโกโก้อะไรอ่ะ กินไปแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ผมไปกดไหลย้อนอ่ะมันแบบเวลาพูดอยู่แล้วแม่งแบบเหมือนแบบสะอึก สะอึกสะอึกตลอดเวลาเลย ขอเรื่องเพลงแป๊บหนึ่ง สวัสดีคนดูครับสวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวมา
อะไรแท็กทำไม ยืนทำอะไรเข้าตู้เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับอะไร
ผมรอรับเรื่องข้างบนครับ
ใครให้รอรับเรื่อง ฮะไปถ่ายคลิปเต้นมา
เรียบร้อยเดี๋ยวเด็กหนึ่ง
ไปถ่ายคลิปเต้นมา จะถ่ายไม่ถ่าย
อย่าเล่นนะ
ฮะ
ไอเบ้
ทั้งมึงทั้งไอ้น็อกอะถ่ายมาทั้งคู่เลย ถ่าย
สวัสดีครับ
ช่วยด้วย
บอกให้มึงถ่ายอีแท็ก
ไม่เอานะ
ถ่ายมาทั้งไอ้น็อกทั้งมึงเลย
เดี๋ยวตกแต่งให้นกถ่ายนะกัน อย่าเล่นนะ
โทรไปหามันเดี๋ยวนี้เลยแล้วบอกให้มันถ่ายลงพร้อมกับไอ้เบ
โอ้ยมันนอนอยู่นะมันอยู่ข้างบนเนี่ยมันนอนมันเพิ่งไปนอนเมื่อเช้า
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มึงแบบเวลาแบบมึงไม่ตรงกันแล้วมึงแบบ
ก็อยู่คนละ time zone ไม่เป็นไรเลย
ที่ไม่ซื้อหนีด้ากันปะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ใช่
หรือว่าเสื่อมหมดแล้ว
อุ๊ย นะได้ข่าวเราอายุเท่ากันนะหนู
ไม่มึงเสื่อมหมดแล้วใช่ไหม
ไม่ ถูกนะ
เฮ้ย
ครับนะครับ
อะไรเบ
ส่วนตัวครับนะลองดูก็ได้ครับ
ตัวด้วยโยไม่โย
โกวาที่ปูอยากได้มาแล้วปูจ้าชุดโกโกวาที่ปูอยากได้ชุดโกโกวาที่ปูอยากใส่
นะครับผมขอเงินคืนด้วยครับนะ
มาแล้วปูจ้าชุดโกโกวาที่ปูอยากได้ชุดโกโกวาที่ปูอยากใส่
สวัสดีทุกสอนครับสวัสดีครับสวัสดีคารินเอ้ย
นะครับผมขอเงินคืนด้วยครับนะ
สวัสดีคาร่าครับ
ง่ายๆเลยครับนะ มาแล้วปูจ้าชุดโกโกวา
มันมีอีกอันนึงแต่ว่ามันในนี่ไม่ได้นี่ <laughs> มันมีอีกอันนึงเว้ยเฮียมันออกสื่อไม่ได้ ทำดีมากเบกูจะคืนเหรียญทั้งหมดให้มึง
เงินด้วยครับนะเงินด้วยครับ
เหรียญทั้งหมด กูบอกแล้วว่ากูจะคืนเงินมึงเบ
อ่า ฮะ
ผมมาดูผิดเพจผิดเพจอะไรอ่ะ
เอาเงินสดได้ไหมครับนะเงินที่น้าไปครับ
เงินสดอะไรเงินสดอะไรแล้วมึงทำอะไรทำไมไม่กลับมา งานไม่ทำใช่ไหมสภา ก็ปิดแม่งไปเลยเฮีย ถ้ามึงเต้นแค่นี้มึงจะได้เงินคืนอ่ะอย่าหวังเบกูบอกเลย มึงต้องทำให้เหมือนในคลิปด้วย อันเนี้ยกูคืนแค่เหรียญเว้ย ของดาว75ดวงครับคาริสมึงกับไอ้น็อกเต้นด้วยแท็ก
มาหนูไปเต้นได้หรือเปล่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้น้องเต้นคนเดียวได้หรือเปล่า
No
โอ้ยใจร้าย
มึงไม่รู้จักโกโกวากิมิซือนีดา
ไม่นะนอนเลยโนเลย
ไอ้แท็กทำไงดีวะ
ทำไง
กูอยากมีแฟนว่ะ
โอ้ยนะ ยิ่งตามหามันยิ่งไม่เจอเว้ย
ฮะ แอบหลงรักสาวช่างเครื่องอะดิ
ยิ่งตาม
มาเปลี่ยนชุดเป็นเพื่อนพี่หน่อยดิ
ข่าวช่าง สาวช่างเครื่องไหน
เอาเบเอาไงมึงจะเอาไง
กำลังครับนะผมขอศึกษาคลิปแป๊บเดียวครับ
ความยาว2 นาที1 นาทีดิ แล้วกูจะเลื่อนตำแหน่งให้มึงเอาป่ะเบ
ตำแหน่งอะไรครับนะตำแหน่งอะไรครับ
จากควายมาเป็นคนไง
<laughs> ตำแหน่งนี้ดีเลยนะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีด้วยแท็กไป ดูเลยไข่